จริงๆเดี๋ยวเงียบไปเองจากจากดวงที่ไปหาได้ที่ไป search เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะก็เดี๋ยวจะเงียบไปเองแต่ว่าแต่ว่าผู้ชายก็คือคือเงียบเลย
หมายถึง
มีสิทธิ์เงียบเงียบแป๊กเลย
เงียบทั้งชื่อเสียงเงียบทั้งผลงานไปพร้อมกัน
ใช่ ก็คือทำอะไรหลังจากนี้ก็คือแบบอาจจะหายไปสี่ถึงห้าปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นช่วงดวงพอดีอยู่แล้วซึ่งจริงๆตกมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่ายังคงเป็นกระแสที่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะคะจากกรณีที่ทางด้านของพลอยเฌอมาลย์หรือว่ามัมพลอยออกมาฟาดเดือดถึงอดีตแฟนหนุ่มอย่างโต้งทูพีนะคะพร้อมกับมีการใส่ข้อความที่อ่านแล้วบอกเลยว่ามีสะดุ้งเอามากๆจริงๆคุณผู้ชมโดยนะคะทางด้านฝั่งของโต้งทูพีเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะหรือพูดถึงประเด็นดังกล่าวนี้แต่อย่างใดในส่วนทางด้านของมัมพลอยเนี่ยก็มีการบอกไปแล้วแหละคุณผู้ชมว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวออกมาพูดเองนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจัดให้นั่นเองค่ะซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตนะคะต่างตั้งหน้าตั้งตารอกันหนักมากค่ะรอที่ทางด้านของมัมพลอยพร้อมและจะมีการออกมาจัดให้คุณผู้ชมโดยนะคะงานนี้ค่ะทางด้านฝั่งของหมอปลายพรายกระซิบคุณผู้ชมคะก็ได้มีการออกมาพูดถึงนะคะเปิดถึงดวงของหนุ่มโต้งทูพีรวมถึงของพลอยเฌอมาลย์ด้วยเหมือนกันซึ่งทางด้านของหมอปลายก็บอกนะคะว่าจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเงียบไปเองนะคะจากดวงที่ไปหาได้ที่ไป search เอาก็เดี๋ยวจะเงียบไปเองแต่ว่าผู้ชายเนี่ยเงียบเลยคุณผู้ชมหมายถึงเงียบทั้งชื่อเสียงและผลงานไปพร้อมกันนะคะก็คือทำอะไรหลังจากนี้เนี่ยคือหายไป สี่ถึงห้า ปีเพราะว่าช่วงดวงนะคะพอดีอยู่แล้วคือตกมาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะแต่ก็ยังยืดต่อมาได้เรื่อยๆนะคะแต่ก็คือตอนนี้เนี่ยเหมือนแบบว่าตกอีกรอบตกรอบนี้นะคะคือตกหนักคุณผู้ชมและที่หลายคนสงสารมัมพลอยนะคะที่ความรักไม่สมหวังจริงๆเขามีกรรมด้านนี้ไหมหรือว่ายังไงหมอปลายก็เผยนะคะบอกว่าไม่หรอกค่ะจริงๆนะคะปลายว่ามัมเนี่ยมีโอกาสเจอคนเยอะมากแต่ถึงเวลานะคะคือเป็นอารมณ์ที่แบบว่าชอบคนเอาใจช่วงโปรโมชั่นณเวลานั้นเยอะไปหน่อยนะคะเรื่องของความสม่ำเสมอเนี่ยก็เลยหายไปถ้าเปลี่ยนไปในเรื่องของการลดสเปคลงมานิดนึงก็เจอคนที่รักเยียวยาสม่ำเสมออะไรอย่างเนี้ยก็จะมีความสุขมากกว่านี้อะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของหมอปลายพรายกระซิบกันค่ะ
จริงๆเดี๋ยวเงียบไปเองจากจากดวงที่ไปหาได้ที่ไป search เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะก็เดี๋ยวจะเงียบไปเองแต่ว่าแต่ว่าผู้ชายก็คือคือเงียบเลย
หมายถึง
มีสิทธิ์เงียบเงียบแป๊กเลย
เงียบทั้งชื่อเสียงเงียบทั้งผลงานไปพร้อมกัน
ใช่ ก็คือทำอะไรหลังจากนี้ก็คือแบบอาจจะหายไปสี่ถึงห้าปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นช่วงดวงพอดีอยู่แล้วซึ่งจริงๆตกมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าก็ยังยืดต่อมาได้เรื่อยๆ แล้วก็คือตอนนี้เหมือนแบบว่า เออตกอีกรอบ ตกตกรอบเนี้ยคือตกหนัก
เอ่ออย่างไรคนถามว่าสงสารมัมพลอยที่แบบความรักไม่สมหวังจริงเขามีกรรมทางด้านนี้ไหมครับหรือว่ายังไง
ใช่ ไม่หรอกค่ะ จริงๆหมายว่า เออ มัมมีโอกาสเรียกมัมเนาะเรียกมัม <laughs> มีโอกาสเจอเจอคนเยอะมาก แต่ถึงเวลาคือ เป็นอารมณ์ที่แบบว่าชอบคนที่เอาใจหรือช่วงโปรโมชั่นนะเวลานั้นเยอะไปหน่อย เออเรื่องของความสม่ำเสมอก็เลย ก็เลยหายไปใช่ค่ะ ถ้าแบบเปลี่ยนในเรื่องของการที่แบบเออเราลดลดสเปคลงมานิดนึง แล้วก็เจอคนที่แบบว่าเออรักยาวๆสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความสุขมากกว่านี้ แล้วก็จะเป็นคู่ที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ย
ถามจริงเขาจะมีสมหวังในความรักไหม
มีค่ะ ดูต่างชาติ ดูต่างชาตินะคะ
และนี่ก็เป็นสิ่งที่ทางด้านของหมอปลายพลายกระซิบคุณผู้ชมคะได้ออกมาเปิดดวงนะคะ ทางด้านคู่ของโต้งทูพีและพลอยเฌอมาลย์ก็เอาเป็นว่านะคะ เราก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยคุณผู้ชม ส่วนสำหรับเรื่องราวของพลอยเฌอมาลย์นะคะ กับโต้งทูพีหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปค่ะ ก็ต้องรอฟังจากปากทั้งสองคนกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ